นะครับ ข้อ 11 นะครับ การผสานเซลล์ การผสานเซลล์นะครับถ้าเป็นเมนูภาษาอังกฤษมันจะเป็นคำว่า merge นะครับ การผสานเซลล์หมายถึงการทำให้หลาย ๆ คอลัมน์มีขนาดเท่ากันเป็นการทำให้หลาย ๆ คอลัมน์มีเป็นคอลัมน์เดียวกันนะครับ การผสานเนาะอันนี้แยกไม่ยากนะครับ นี่ก็ตอบลงไป ขั้นตอนแรกของการพิมพ์ข้อความลงในตารางก็คือทำอะไร ขั้นตอนแรกในการพิมพ์ข้อความลงในตาราง ก็ดับเบิลคลิก คลิกเมาส์ไปที่เซลล์ดับเบิลคลิกที่เซลล์ต้องการพิมพ์ใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวต้องเปิด Excel ขึ้นมา ถ้ามีคอมพิวเตอร์ก็ลองใช้มันดูหน่อยนะ พวกคอมพวกไอ้ Microsoft Excel PowerPoint อะไรพวกเนี้ยนะครับ ไม่งั้นก็ดูวิดีโอดูอะไรไปเรื่อยๆแต่จริงๆการลงมือทำจริงๆอ่ะมันจะจำได้นะเดี๋ยวพี่จะแชร์ไปที่ Excel นะครับอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ อันเนี้ยเซลล์เนาะแนวตั้งเนี่ยนะนี่คือคอลัมน์นะครับ แนวนอนก็คือแถวนะครับ แถวกับคอลัมน์ตัดกันจะกลายเป็นเซลล์นะครับ ทีนี้ถ้าคำสั่งคำว่าผสานเซลล์เนาะผสานเซลล์ก็อย่างนี้เนาะผสานเซลล์ก็คืออย่างเงี้ยครับ แล้วก็กด มันจะมีคำว่า merge and center ตัวนี้ครับปุ๊บมันจะกลายเป็นเซลล์เดียวกันนะอันนี้คือลำดับแรกนะครับ ข้อเมื่อกี้เนาะถ้าเราจะต้องพิมพ์เนาะต้องการพิมพ์ก็คือเราเอาเมาส์มาตรงนี้ใช่ไหมพี่ฟิวแล้วเราพิมพ์นะครับ จริงๆอ่ะถ้าเราต้องการพิมพ์ปุ๊บเราก็เอา cursor มาแล้วก็กดพิมพ์ได้เลยเนาะไม่จำเป็นต้องดับเบิลคลิกก็ได้แต่จริงๆก็ดับเบิลคลิกก็ได้ครับ มันแล้วแต่ว่าสมมุติว่าพี่เอาวางปุ๊บแล้วพี่พิมพ์อย่างเงี้ยมันก็พิมพ์ได้นะครับโอเคเนาะเดี๋ยวกลับไปที่ข้อสอบนะครับอ่ะเมื่อพิมพ์ข้อความลงในเซลล์อ่ะเมื่อต้องการพิมพ์ก็คือ เลือกบริเวณเซลล์ที่จะพิมพ์ เลือกบริเวณเซลล์ที่จะพิมพ์ คลิกเมาส์ที่เซลล์ที่จะพิมพ์ก็ได้เหมือนกันดับเบิลคลิกที่เซลล์ต้องการพิมพ์ จริงๆก็คลิกเมาส์เนาะคลิกเมาส์ไว้ก็ได้ครับไม่ต้องดับเบิลคลิกก็ได้อ่ะต่อไปนะครับ ข้อ 13 เมื่อพิมพ์ข้อความลงใน Excel แล้วกด Enter จะเป็นอย่างไรพิมพ์ข้อความลงในเซลล์แล้วกด Enter จะเป็นยังไงนะครับ เซลล์จะมีขนาดสูงขึ้น เซลล์จะเลื่อนไปทางด้านล่างทันทีนะครับ หลักๆก็คือจะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเดี๋ยวลองดูนะว่ามันใช่ไหมเนี่ยพวกนี้มันต้องหัดใช้พี่ฟิวต้องลองไปหัดเล่น พี่ฟิวอาจจะไปมีคอมพิวเตอร์แล้วพี่ฟิวอาจจะไปแบบทำตารางวันตารางเรียนตารางอ่านหนังสืออะไรเงี้ยตารางอ่านหนังสือสมมติว่าพิมพ์คำว่าตารางอ่านหนังสือใช่ไหมแล้วฟิวกด enter นะเดี๋ยวพี่จะกด enter นะปึ๊บเนี่ยครับมันจะลงมาข้างล่างอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยฟิวก็ลองไปหัดเล่นที่บ้านมีคอมพิวเตอร์ไหมที่บ้านมีอยู่นะ
มีครับ
ลองไปหัดเล่นดูนะครับ มันดีกว่าจริงๆอ่ะเรานั่งดูทฤษฎีด้วยก็ได้แต่ถ้าเราหัดเล่นหัดทำ PowerPoint ทำ mind map ของตัวเองทำตารางเรียนใน Excel อะไรเงี้ยทำตารางเก็บเงิน อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำได้นะครับ โอเคเนาะ สรุปว่าข้อนี้คือพิมพ์ลงมามันก็จะลงมาอยู่เซลล์ด้านล่างทันทีนะครับ ก็คือกด อันนี้เนาะ ช่องที่เป็นแนวตั้งเรียกว่า คอลัมน์นะครับ ตามที่พี่ได้บอกไปว่าแนวตั้งคือคอลัมน์แนวนอนก็คือแถว แถวกับคอลัมน์ตัดกันก็จะเป็นเซลล์โอเคไหมเฮ้ยนะครับ เผื่อ สงสัยสมมุติว่าอันนี้คือ Excel เนาะ สมมติว่าอันนี้คือ Excel เนี่ย ปึ๊บ เนี่ยปึ๊บเนี่ยพอตัดกันเนี่ยเกิดขึ้นเป็นเซลล์แล้ว เนี่ยถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยคือคอลัมน์ถ้าเป็นแนวนอนเนี่ยคือแถว นะครับ หรือว่า row เนาะอันนี้พี่ได้อธิบายไปนะครับ ทำได้นะตัวนี้ ตั้งใจดีละ อ่ะต่อไปนะครับ ประโยชน์ของการสร้างตารางเดี๋ยวนะ พี่แชร์ไป พี่อาร์ตนี่ พี่ก็ลืมพี่อาร์ตต่อมา ลืมเลย รอเพื่อน อ่ะให้เวลารอเพื่อนสัก1 นาทีนะครับพี่ส่งให้ฟิลคนแรกไงเออ รอเพื่อนหน่อย ในพี่อัดวิดีโอได้ยัง โอเคครับ พี่ฟิวกินข้าวยังเนี่ย
ได้เป็นเขียน
กินข้าวแล้วเนาะกินข้าวเที่ยงแล้วใช่ไหม
ครับ
เออพี่ยังไม่ได้กินเลยแดดแรงฝนตกแดดแรงก็เดี๋ยว สอนฟิวเสร็จก็เดี๋ยวค่อยไปหากิน
ครับ
ที่บ้านวันนี้ฝนตกไหม พี่ฟิว
ไม่
ไม่ตกใช่ไหม
ครับ มีแต่
มีแต่อะไรนะ
มีแต่ลมครับ
ลม โอเค อ่ะโอเค นะครับน่าจะมีแค่พี่ฟิว ไม่เป็นไรเราลุยกันสองคน แค่น หลายคนอาจจะมีภารกิจหรือสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ แต่ทีนี้ประโยชน์ของการสร้างตารางนะครับ ก็แบ่งแยกย่อยงานได้ชัดเจนทำงานได้สะดวกขึ้นนำเสนอตารางข้อมูลได้สวย พิมพ์ข้อมูลได้มากขึ้น ก็คือประโยชน์ของการสร้างตารางก็คือ แบ่งย่อยงานได้ชัดเจนนะ เพราะว่าประโยชน์ของตารางของใครของมันเนาะนะครับ หลักๆมันก็คือ แบ่งย่อยงานได้ชัดเจนนะครับนำเสนอตารางข้อมูลที่สวยงามมันก็เป็นประโยชน์แหละว่า หลักๆคือประโยชน์ของมันเนี่ยมันคือต้องแบ่งเนาะมันต้องการแบ่งว่าใครอยู่เซลล์ไหนอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือ Word Art เนาะเออนะครับ เนี่ยข้อความศิลป์ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็คือตัวนี้ ความศิลป์ มันจะเป็น insert เนาะอยู่ในคำสั่ง insert เนาะข้อความศิลป์จริงๆ ข้อสอบเนี่ยมันจะชอบแบบถามว่าในเมนู home มันจะมีอะไรบ้างเห็นไหม ข้อสอบแน่นอนมาแน่นอนพี่ฟิว เพราะว่าหลังๆข้อสอบของที่เราทำวิชาอื่นเนี่ยมันโอเค แต่ว่าวิชาคอมพิวเตอร์มันจะมีอัปเดต เพราะว่ามันจะมีใส่พวกออฟฟิศเยอะนะครับ insert จะมีอะไรบ้าง insert ได้ตั้งแต่การแบ่งหน้า การแบ่งตาราง ใส่ภาพ ใส่รูปร่างต่างๆ ใส่ Smart Art ก็คือ Smart Art ก็คือเป็นแบบพวกอินโฟกราฟิก chart ก็คือกราฟ ครับ Screenshot ก็คือใส่พวกที่capture หน้าจอมานะครับ Store ก็คืออาจจะมีร้านค้าสินค้า My App ใส่แอปอะไรต่างๆ Wikipedia ใส่ข้อความมาจาก Wikipedia อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใส่วิดีโอออนไลน์ได้ไหม Hyperlink ก็คือลิงก์ที่ลิงก์ไปยังหาเว็บไซต์ต่างๆนะครับ Bookmark ก็คือใส่ที่แบบเราชื่นชอบไว้นะครับ Cross reference ก็คือใส่อะไรที่มันใช้อ้างอิงนะครับ Comment ก็คือใส่ข้อความคอมเมนต์ไป Header ก็คือใส่หัว Footer คือใส่ท้าย Page number ก็คือใส่ตัวเลขนะครับสำคัญนะคลิปนี้ตั้งใจแล้วก็เดี๋ยวทวนนะครับ เสร็จแล้วก็ทวน เนาะ text box ก็คืออย่างเงี้ยครับ ใส่ไป text box นะครับ เมื่อกี้ใส่อะไร page number ก็คือใส่หมายเลข text box ก็คือสามารถมันจะมีpattern ของมันอ่ะอย่างเงี้ยครับ เราจะใส่แบบไหน หรือปกติคนใช้เขาก็จะวาดเองนะใส่ text box ใส่เองเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือแค่เมนู insert นะสุดท้ายเมื่อกี้นะครับ มาที่ word art เห็นไหมครับ ใส่ข้อความศิลปะอะไรอย่างเงี้ย ไหมพี่ก็จะใส่พิมพ์ข้อความลงไป เนี่ย word art ก็ต้องคลิกมันนะครับ แล้วก็พิมพ์ อย่างเงี้ย นี่ก็คือ word art นะครับ เนี่ยในก็ถามว่าในเมนู insert มีอะไรบ้างเงี้ยโหเราก็เงียบแล้วนะครับ แต่ว่าหลักๆ ส่วนมากจะถามเมนู insert นะ เพราะว่ามันต้องใช้งานจริงๆนะครับ ใส่ signature line signature line คือลายเส้นนะครับ time ใส่เวลาวันที่ใส่ object ต่างๆ ครับใส่ได้หมดนะ นี่ก็คือแบบละเอียดเลยอะนะครับ insert มีอะไร insert เนี่ย equation ก็คือใส่สมการ นะสามารถใส่สมการพวก เนี่ยเห็นไหมสมการคณิตศาสตร์ ตรงนี้ คือภาพเลยสมการ สามารถใส่สมการคณิตศาสตร์ใส่อะไรได้ด้วยนะครับ มันค่อนข้างจะละเอียดเลยนะ คลิปนี้ถือว่า ละเอียดในเรื่องของ Microsoft Office นะครับ โดยเฉพาะ Word กับ Excel แปลกที่มันไม่ค่อยถามตัวนี้ไม่ค่อยถาม PowerPoint เท่าไหร่ นะครับ ไม่แน่เราอาจจะเรียนแค่วรรคละ10ข้อ <laughs> คลิปมันจะไม่ได้ยาวไป เราจะไม่เบื่อ ถ้ายาว30ข้อนี่ยาวแง่เลย นะครับ ใส่สมการได้ด้วยเห็นไหม ครับสักครู่หนึ่งมันแบก ที่มัน แป๊บหนึ่งอ่ะเมนู insert แล้วอะไรอีก เนี่ย symbol อะไรต่างๆนะครับ ใส่ได้หมดเนาะนะครับ ส่วนเมนูดีไซน์นะครับ เมนูดีไซน์ก็คือเป็นพวก ธีมต่างๆนะครับ ใส่เอฟเฟกใส่สีใส่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลายน้ำจะอยู่ในเมนูดีไซน์นะ ส่วนมากข้อสอบจะออกลายน้ำนะครับ ลายน้ำคืออะไรก็คือแบบ เราอยากจะใส่เป็นลิขสิทธิ์ของเราอะนะครับ เราก็ใส่ไป แต่ว่ามันสามารถแต่งได้นะลายน้ำ มันสามารถพิมพ์ได้ว่านี่เป็นชื่อของใคร สมมติว่าพี่จะใส่ แต่ว่าสมมุติเนาะดีไซน์เสร็จใช่ไหม ดีไซน์เสร็จพี่ก็จะมาใส่ พี่ก็จะใช้คำว่า custom water custom ก็คือเราแต่งเอง นะครับ พี่จะพิมพ์คำว่าลายน้ำของพี่อาจจะพิมพ์คำว่า พี่มด เนี่ยพี่มด สมมติเนี่ยพี่ทศพี่มดเนี่ยพี่จะใส่ลายน้ำได้ นั่นหมายความว่าเมนูลายน้ำก็จะมา ตัวของเมนูลายน้ำจะมาที่เมนูหลักก็คือดีไซน์ นะครับ ถ้าเป็น page layout page layout ก็ใช้พวกไหน พวกที่แบบจะวางแนวตั้งวางแนวตั้งวางหรือวางแนวนอนเห็นไหม orange นะครับ portrait ก็คือแนวตั้งนะครับ landscape ก็คือแนวนอน อย่างเงี้ย preview แล้วก็มาที่ขนาดเราจะใส่ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใส่คอลัมน์เนี่ยการแบ่งคอลัมน์การแบ่งคอลัมน์ก็คือเหมือนกับเราจะพิมพ์นิตยสารอ่ะมันจะมีคอลัมน์ใช่ไหม คอลัมน์หนึ่งคอลัมน์สองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยคอลัมน์นะครับ ส่วนเบรกก็คือ การแบ่งหน้าการแบ่งหน้า line number ใส่เส้นอะไรต่างๆ โอ้เยอะนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยนี่คือเมนูเขาเรียกว่า layout layout ก็คือมองง่ายๆก็คือถ้าเราไปเลือก layout ในการ สร้างบ้านอะไรเงี้ยก็คือเป็นการวางขนาดวางอะไรเงี้ยนะครับ ส่วน reference ก็คือตัวของในการอ้างอิงนะครับ ในการอ้างอิง พี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะแต่การเขียนบรรณานุกรมเนี่ยจะใช้คำว่าตัวของ bibliology เนี่ยตัวนี้สำคัญเลยนะครับ การใช้งานแบบเนี่ยสำคัญมากนะครับ biology ตัวนี้นะครับ mailing ก็คือในการส่งให้ใครนะครับ ส่งแบบรวมไหมเลือกส่งไหมนะครับ select receipt อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วน review นะครับ review ก็คือเป็นลักษณะของการดูก่อนว่ามันงานมันจะเป็นยังไงนะครับ ประมาณนั้นดูภาษาอังกฤษมีจะแปลภาษาไหมแปลภาษาก็ได้ภาษามีอะไรบ้างเลือกภาษาอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนวิวก็คือมุมมองนะครับเนี่ยเราจะซูมไหมนะครับแสดงว่าข้อหนึ่งถ้ามันแต่ว่าข้อหนึ่งมันไม่ชัดเนาะข้อสอบตัวนั้นมันไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรแต่จริงๆก็คือมุมมองนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ switch window macro จะมองแบบเรียงไหมจะแยกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลักๆแล้วไม่ค่อยออกแต่ว่าจะออกหน้า home หน้า home ต้องรู้นะว่ามีอะไร เลือกอักษรเลือกขนาดเลือกความเอียง เลือก underline นะเอียงเอียง italic หนาก็คือโบอย่างเงี้ยครับทีนี้นี่สำคัญเหมือนกันอย่างเช่น ถ้าเราต้องการที่จะให้อักษรมันหนาใช่ป่ะสมมติว่าพี่พิมพ์ D สมมติว่าพี่พิมพ์พี่มดอย่างนี้ ถ้าพี่ต้องการให้ตัวอักษรตัวนี้หนาใช่ไหมพี่ก็จะมาที่คำสั่งตัวนี้แล้วก็พิมพ์หนา แต่ถ้าพี่ไม่พิมพ์อ่ะพี่รูดตัวเองแล้วพี่กด Ctrl อะไร Ctrl B Ctrl B ก็คือ bold นะครับแต่ถ้าพี่ต้องการที่จะให้ตัวเองขีดเส้นใต้อ่ะพี่ก็ Ctrl U Ctrl U ก็คือ underline โอเคนะเนี่ย B Ctrl B เนี่ยมันจะมีบอกอยู่เห็นไหม Ctrl บวก B นะครับ ถ้าอยากจะให้เอียงก็ Ctrl บวก I นะครับ ถ้าอยากจะให้ขีดเส้นใต้ก็ Ctrl บวก U อันเนี้ยพี่ว่าออกข้อสอบสองสามตัวเนี้ยนะครับ มีแน่ๆนะครับ โอเค แล้วก็พวกนี้ก็เป็นตัวอักษรมีความหนาความอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นตัวนี้คืออะไร ก็คือแบบว่าเป็นมันเหมือนเลขยกกำลังอ่ะx ตัวที่หนึ่งเลขยกกำลังอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็พิมพ์ได้เนาะแล้วใส่ทรงใส่สีขีดเส้นใต้ ให้อยู่ตรงกลางอยู่ขอบอยู่จัดหน้าอะไรพวกนี้ส่วนมากจะอยู่ที่ปุ่ม Home นะครับ ส่วนดีไซน์เอ้ยส่วน Insert ก็เยอะเลย ออกเยอะเหมือนกันนะครับพวกนี้ Insert แล้วก็ดีไซน์ก็คืออะไรก็พี่ได้อธิบายไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าสำคัญเนาะถึงแม้ว่าจะเฉลยไม่ได้เยอะแต่ว่า Microsoft Office ละเอียดแน่นอนในคลิปนี้นะครับ โอเค อันนี้หลักๆนี่คือ อันนี้คือแค่ Microsoft Word นะ กลับไปที่ข้อสอบเราไหนเราเนี่ยข้อสอบเรานี้ปะ อันนี้นะครับ อ่ะโอเค สัญลักษณ์เมื่อกี้ Word Art Word Art อยู่ไหน Word Art อยู่ใน Insert ใช่ไหมเออนะครับ ถ้าต้องการแก้ไขตัวหนังสือ Word Art ใช้คำสั่งใด แก้ไข แก้ไขก็นี่ไงครับเนี่ย edit text นะ edit text ก็คือแก้ไขข้อความใช่ไหม edit ก็คือแก้ไข text ก็คือข้อความ footer ก็คือตัวแบบตัวเท้าอ่ะ ตัวตีนของกระดาษ spacing ก็คือขยายใช่ไหม page number ก็คือหน้าหมายเลขของหน้าใช่ไหมครับ เอาง่ายๆนะ ถ้าต้องการลบข้อความก็คือกดอะไรกด delete เห็นไหมครับ delete ถ้าต้องการ save กับ save as ต่างกันยังไง save ก็คือ save ทับ save as ก็คือ save ไปที่นะ save ก็คือบันทึกเดิม save as ก็คือบันทึกข้อความใหม่ นะครับ อันนี้ก็ให้จำไว้นะ ข้อใดไม่ใช่คำสั่งในการสร้างเอกสารใหม่ อันนี้ก็ถูกต้อง Ctrl O คือไม่ใช่นะ Ctrl N ก็คือ new นะครับ Ctrl new เดี๋ยวพี่จะต้องทำตารางให้ท่องพวก Ctrl อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ มาแน่ๆสักข้อสองข้อก็คุ้มแล้ว นะครับ ข้อใดไม่ใช่เรื่องใหม่ก็น่าจะเป็นตัว Ctrl O Ctrl O ก็คือเปิดเอกสารขึ้นมาใหม่ นะครับ ส่วน N ก็คือเรียกเอกสารใหม่เลยนะครับ ใหม่ อันนี้ก็ใหม่เลยนะครับอ่ะเฉลยแค่ 20 ข้อคลิปนี้นะครับ ให้มันเหลืออีก 21ให้มันเหลืออีก 10 ข้อในคลิปที่ 3 โอเคไหมพี่ฟิล
ครับผม
เอาตัดทีละนิดก่อนจะได้ตั้งใจเรียนกันนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน
ครับ